เดี๋ยวนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับ
มันไม่มีอึกอักเลยเหรอเอาไหม
เกิดอะไรขึ้นครับ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกรถแบตเตอรี่รถฟอร์ดจะไม่ติด
ไม่ติด
เกิดอะไรขึ้นกับรถพี่วุฒิ
มันหมดแล้ว
<laughs> รถฟอร์ดเป็นอะไรเนี่ย ชาร์จแบตนานไปหน่อยครับ เปิดสวิตช์ทิ้งไว้ด้วยชาร์จแบตโทรศัพท์ด้วย
เปิดสวิตช์ไว้ไม่ได้เลยเพราะว่ารถพวกนี้มันใช้ไฟหมด
ขนาดจอดอยู่มันยังใช้นะ
พี่ปลดเบรกมือแล้วไหลลงมานิดนึง
ติดปะล่ะ
เอาเขาจะมาพ่วงยังไง หรือจะเอานี่ หรือจะเอาของผมเปิดฝากระโปรงนี่ กระตุกเอา ยกฝากระโปรงขึ้นโอ้ย
กระตุกเกียร์ออโต้
ไปเอามาเลย
เปิดนี่ก่อนเปิดนี่ก่อน เอา
เดี๋ยวจะไปหา สายพ่วง
พี่มันเป็นเพราะเราประกาศขายมันเลยน้อยใจหรือเปล่า
เราเล่นหรือเปล่า คลิป <laughs> ที่แล้วประกาศขาย คลิปนี้
หนู
โอ้โห
หนูกัดสายไฟ
รอยตีน รอยเท้าครับรอยเท้าหนู
ไอ้รีบทำคลิปไปทำคลิปทำความดีหน่อยดิทำคลิปทำความดีไปเอาแบตมาพ่วง
อะไร โอ้ไปเอาสายพ่วงได้เดี๋ยว
เดินไปเอามาทำคลิป
เดินไปเอา
ไปเอามา
FC จะได้สงสารเร็ว
ไปดิไปเอามา
<laughs> มาเรามาถามดูสายพ่วงให้พี่พุทธดินด่วนนะพี่เอ็มสวัสดีครับ พี่เอ็ม มีสายพ่วงไหมอ่ะ สายพ่วงแบต
ใส่พวกแม่จะมาป่ะ
ไม่ได้ หา
ทีแรกว่าฉันว่าจะหยิบมาฉันคิดว่าฉันไม่คงต้องมา
แบตหมด <laughs> รถพี่วุฒิเลยดินด่วนในรถฟอร์ดแบตหมด อ่ะ พี่เอ็ม ไม่ได้เอามานะครับ จะไปหาจากไหนเนาะทีเนี้ย เดี๋ยวลองเดินดูครับเดินหาดูเผื่อจะมี โอ้ ช่างนี่
นะครับมา ตรงนี้มันจะเป็นบูธของแม็ก
เดี๋ยวมาบอกข่าวร้ายครับ <laughs> พี่วุฒิ พี่เอ็มลืมเอามาหาเหมือนกัน
มีแล้ว
โอ้มีแล้วโอ้ย
ไอ้ลิฟไม่ได้เรื่องเลย
<laughs>
กินก่อนแอดกินก่อน
เรียนซื้อเลขเลยนะ มันออกทุกเลขแล้วเด้
เดี๋ยวผมมีวิธี
เข้าศูนย์รอบนี้น่าจะได้เปลี่ยนแบตนะ
ผมมีวิธี
ต้องเปลี่ยน
วิธีอะไร
ฮะ
แล้วไฟแรงด้วยนะ ไม่เปลี่ยนหรอก
บีบใส่หูพี่
ผมมีวิธีครับ
บีบใส่ท้องพี่
อุ้ยโทษแบบ
ใช้ไฟเยอะเกินไป อุ้ย มันมีควันออกมาด้วย
ไหนลอง
ไม่ติดเหมือนเดิม
นี่ไงคันนี้นี่ช่วยได้ไหมคันเนี้ย
ไม่เดี๋ยวแอดจะมา
มันมีไฟอยู่
มันมีไฟแต่ว่ามันน้อย
มีไฟแต่น้อยแต่เราไปเอาสายช่างน้อยมามันจะติดไหมเนี่ย เดี๋ยวบอกเขาสิแอดจะเอารถมาอยู่
พี่ พอดีจะพ่วงแบตอะครับ
ข้างรถเก๋งเลยพี่ เดี๋ยวผมจะพ่วงแบตพี่ให้นิดนึงได้ไหม พี่ข้างรถเก๋งเลยพี่ ข้างรถเก๋งอ่ะ
รอรถจากพี่แอดครับ พี่แอดบีที
เอาของไป
เอาอย่างงี้นี่คนละขั้ว นี่
ไม่ติด
อันนี้มันตัดเอา
ไฟไม่แรง
ไม่ติดแล้วทีนี้ก็ตายด้วย
ทีนี้ก็ยืนโยกไฟ
ตายด้วยทีนี้
ยืนโยกไฟ <laughs> ยืนโยกไฟ คนละขั้ว
ใครไฟแรงกว่ากันทำหน่อยดิ ไม่มีใครไฟแรงเลยสักคนหนึ่ง
ทำให้ดูหน่อยใครไฟแรงกว่ากันเนี่ย
เดี๋ยวรอแอดดี้รอแอดดี้เอารถมา แอดดี้ไปจอดรถไปไหนเนี่ย ไม่ใช่ป่ามะพร้าวเหรอ
โอ้เจบัสเช่าล็อกนี้ยาวเลยนี่หว่า ล็อกเนี่ยของเจบัสหมดเลย เออก็เนี่ยร้านนี้เจบัสเป็นคนจัดให้ลง เนี่ยเจาะล็อกเนี่ยใช่ของเขาหมดเลยเนี่ย เจบัส ตัดล้อเลยนะ
ทั้งล็อกอ่ะจองคนเดียวเลย
ใช่
ไม่แบ่งใครด้วย
ของเราก็นี่ไง เนี่ยท๊อปแท๊ปเนี่ยเขาจัดให้ไหมเนี่ยพิเศษไหมล่ะ
พิเศษเลย VIP
ก็พิเศษไหมนี่รถเจ้าของสนามก็จอดอยู่ข้างกันนะเนี่ย
นี่เราจะคลองสนามบอก
เออรถเสียแมคโครนั่นเนี่ย
VIP
เออนี่เนี่ยรถเขาอ่ะ เออนี่จริง
นี่ใช่มาอยากจริง
ไม่มันดีจริงเมื่อกี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันดีจริง
นี่อีกแล้ว
เฮ้ยเอ็มเบาๆสิ
โอ้โห
ล้านกว่าบาทนะเว้ย
ใจเย็นใจเย็น
ทำไมมันต้องเอาตูดนี่มันเอาหน้ามานี่ก็ถึงแล้ว
มันเอาหัวมาแบบสวยเนาะ
ถึงไหมแบตอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
ไปซื้อที่ไหน
เออเอาหน้าเข้ามา เดี๋ยวทำให้มันเป็นเรื่องยากน้อง <laughs> เออนั่นแหละเอาหน้าเข้ามา อีกนิดนึงพอ
มาอีกมาอีก
แบตแล้วอยู่ฝั่งซ้ายเหรอ
อยู่ซ้ายเลย
เอาลองแล้ว
เฮ้ย เออใช้แบตอินเดียนี่หว่า
แบตใหม่ด้วย
อเมรอนอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ปัญหาเกิดครับชาร์จไฟหนักไปหน่อย
เอาเลย
เออ เสียงสวรรค์เลย
ขอบใจแอปทีหลังไม่ต้อง
<laughs>
ต่อท้ายหน่อย
โอ้ เสียงรถใครวะเนี่ยอ๋อ คันนี้ของช่างเอ เรียบร้อยครับ
ยังมีไฟอยู่ไหม
ไม่มี
อ้าวนี่คือหน้าที่
มะพร้าวเหรอมะพร้าวเรืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่สวนมะพร้าว
เดี๋ยวไป